คุณเข้าใจไหมอันนี้มาซูมใกล้ๆเลยซูมใกล้ๆกูนี้ คุณเข้าใจไหม ทำไมคนคนหนึ่งถึงเสือกบ้าเอาต้นไม้ราคาแม่งราคาหลักแสนน่ะ มาแจกวะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กูบ้าไม้ด่าง Channel นะครับผม อย่ากดข้ามไปแม้แต่วินาทีเดียวนะครับ เพราะว่าคุณจะพลาดเรื่องราวดีๆ สาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้และมันสำคัญกับการที่คุณจะต้องเลี้ยงต้นไม้มากนะเว้ย ติดตามกด subscribe นะครับ ไปถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ แล้วคุณจะได้เจอผม แล้วคุณจะได้ข้อมูลดีๆจากผมจากกูบ้าไม้ด่างรวมทั้งเพจกูบ้าไม้ด่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ที่แจกก็คือ ผมอยากสร้างสตอรี่ ในแบบที่ ผมใช้คำว่าต้นไม้ เปลี่ยนชีวิตคน คุณเข้าใจไหมอันนี้มาซูมใกล้ๆเลยซูมใกล้ๆกูนี้ คุณเข้าใจไหม ทำไมคนคนหนึ่งถึงเสือกบ้าเอาต้นไม้ราคาแม่งราคาหลักแสนน่ะ มาแจกวะ ถ้าเขาไม่ได้มากกว่านั้นมาแล้ว สมมุติผมได้มาสมมุติผมได้มาล้านหนึ่ง การที่ผมมาจะแจกแม่งสักแสนหนึ่งอ่ะ และแบ่งปันให้คนยังไม่เคยรู้ว่าไอ้เหี้ยการเข้าสู่วงการต้นไม้อะเสือกได้ตังค์แม่งจริงๆสมมุตินะ ว่าผมได้ล้านหนึ่งแต่ผมจะแจกแสนมันมีปัญหาเหี้ยอะไรไหมมันเป็นตังค์ของกูอ่ะ กูก็กู ก็กูจะแจกอ่ะ การสมัครสมาชิกผมไม่ได้หลอกล่อให้พี่มาเสียตังค์ให้ผม เพื่อที่ เอาช้างมาเป็นเงื่อนไขเอาต้นไม้มาเป็นเงื่อนไขว่ามึงจะต้องสมัครนะมึงจะได้ของแจก แยกส่วนกันให้ชัดเจนนะพวกมึง ถ้าพวกมึงสมัครสมาชิกพวกพี่ๆน้องๆทุกคนทั้งหลายจะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากต้นไม้ทุกต้นในสวนของกูซึ่งต้นไม้ทุกต้นของผมมาเลี้ยงด้วยมือของผมเอง ไม้สวยพวกพี่ได้ลดเปอร์เซ็นต์อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ส่วนของการแจกรางวัลนะครับในหนึ่งปีมียี่สิบสี่ครั้งในการแจกนั้น อันนั้นคือสิ่งที่เป็นการตอบแทนจากหัวใจ ผมให้ต้นไม้บอกแทนตัวผม วันโลกของต้นไม้แม่งมันสร้างปรากฏการณ์ให้มนุษย์สามารถเปลี่ยนชีวิตได้มันเหมือนกับอย่างกับกูนี่ไง ต้นไม้เปลี่ยนกูไปแล้ว ผมอยากให้ต้นไม้ไปเปลี่ยนพวกพี่ๆบ้างผมอยากให้ต้นไม้มันไปเปลี่ยนพวกมึงบ้างในนี้ใครก็ได้สักคนหนึ่ง ที่มึงเป็นสมาชิกกูแล้วกูจะจับช้างมาแจก แล้วมึงเสือกได้ช้างต้นละแสนห้าของกูไป สิ่งที่ร้อยมึงก็เอาช้างต้นนี้แม่งไปขายได้ห้าแสน แล้วชีวิตของมึงเปลี่ยนไปแล้วมึงเข้าใจว่าต้นไม้แม่งเสือกขายได้จริงๆนะเว้ยอ่ะนึกภาพออกไหม นี่คือสิ่งที่ผมต้องการเว้ย ผมไม่ได้ต้องการเงินผมไม่ได้ต้องการชื่อเสียง เพราะมึงรู้จักหรือไม่รู้จักกูกูก็เลี้ยงต้นไม้ในแบบของกูอยู่อย่างเงี้ย ถูกไหมฮะ แต่วันนี้พวกมึงมารู้จักกันแล้ว คนเรามันมีบุญสัมพันธ์กันแล้ว ไอ้ตังหนึ่งพันที่มึงมาสมัคร ไม่ใช่สาระของผมเลย ผมอยากให้ทุกคนมามีส่วนร่วม แล้วมาเสพพลังงานที่มันมีร่วมกันว่าต้นไม้เนี่ยมันได้สร้างสรรค์อะไรให้กับโลกมนุษย์มวลมนุษยชาติไปแล้วบ้างณขณะที่แม่งเกิดภาวะแม่งโควิดโรคระบาดส้นตีนเหี้ยหาเหวอะไรพวกนี้ทำไมกูถึงยืนอยู่ได้วะก็เพราะต้นไม้ไง พวกมึงก็เหมือนกัน ถ้าพี่ๆเข้าใจศิลปะของการปลูกต้นไม้ของการเลี้ยงต้นไม้ด้วยจิตวิญญาณในการเลี้ยงไม่ใช่แค่เข้ามาเพื่อการค้าหาผลประโยชน์เสร็จแล้วก็ออกปัดตูดหนีไป แล้วทิ้ง ขยะ เอาไว้ในวงการต้นไม้พวกมึงอย่าเข้ามาในวงการนี้เลยดีกว่า แต่ถ้าเกิดพวกมึงเข้าใจแล้วมึงเข้าใจศิลปะของการเลี้ยงต้นไม้เข้าใจว่ามูลค่าคุณค่าราคาของมันไม่ได้อิงอยู่กับแค่ว่า กี่บาท คุณต้องเข้าไปถึงแก่นของความรู้สึก ถ้าคุณมีความสุขกับการที่ได้ซื้อต้นไม้ต้นโง่โง่สักต้นหนึ่งไอ้เหี้ยแม่งต้นกระจอกหรือแพงกว่าชาวบ้านเขาหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่แต่มึงมีความสุขในการที่จะเลี้ยงดูแลมันเหมือนกับเวลามึงดูแลลูกของมึงอะ จะออกมาหน้าตาเหี้ยอะไรก็แล้วแต่ถ้าออกมาเป็นลูกของเราแล้วเราจะดูแลแม่งสุดพลังถูกไหมถ้าคุณทำอย่างนั้นกับต้นไม้คุณน่ะ ต้นไม้มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปโดยสิ้นเชิงเลย คุณไม่ต้องมานั่งไล่ขายต้นไม้ให้กับคนอื่น แต่คนอื่นน่ะ เขาจะเดินเข้ามาถามคุณว่าไอ้ต้นไม้มึงสวยจังเลยมึงขายเท่าไหร่วะ พี่นึกภาพออกไหม ภาพของการผมไม่อยากเห็นภาพของการแม่งเลหลังต้นไม้ในราคาแบบถูกๆบางทีผมเลื่อนไปแล้วอันนี้ผมเข้าใจนะ เพราะบางคนเป็นพ่อค้าซื้อมาก็ต้องหมุนเงินซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปเพื่อหมุนเงินซื้อของใหม่ แต่ ผมกลับรู้สึกสะเทือนใจว่าหากว่าถ้าเกิดเวลาผมผ่านเข้าไปเจอไลฟ์แต่ละไลฟ์ผมรู้สึกสงสารคน ที่เขาเป็นพ่อค้าซึ่งจริงๆบางคนเขาก็เป็นคนที่เลี้ยงต้นไม้แล้วได้รับผลกระทบไปด้วย จากคนแค่ไม่กี่กลุ่มนะมึง กลุ่มที่เอาเงินมาวางกลุ่มเอาที่เอาเงินมากว้านกลุ่มที่สร้างกระแสหรือเหี้ยอะไรยังไงใดๆก็แล้วแต่ ผมเสียดาย ผมเสียดายพลังงานบวกของคนที่รักต้นไม้ผมเสียดายพลังงานของจิตวิญญาณของคนที่พยายามอยากจะเลี้ยงต้นไม้คุยกับต้นไม้เหมือนกับที่พี่เมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่าเดินชมเดินคุยกับต้นไม้อย่างกับเป็นเพื่อนอันนั้นเลยก็พี่มาถูกทางแล้ว นี่คือพี่มาถูกทางที่สุดแล้วผมผมก็ทำแบบนั้นเหมือนกับพี่เหมือนกัน นี่กูจริงจังอะไรมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเราชอบกันหน่อยไหม <laughs> เอาสรุปครับสรุปสรุปสรุปเอากลับมากลับมากลับมาโอ้ยผมฟุ้งครับผมฟุ้งผมฟุ้งผมฟุ้งสรุปนะครับ ผมจะแจกช้างขาววันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้หนึ่งต้นมูลค่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท รอเหี้ยอะไรอยู่ครับมึงกดหัวใจให้กูสิ ปรบมือให้กูด้วยเออไอ้นี่มึงนั่งอยู่ทำเหี้ยอะไร เออมึงปรบมือให้กูด้วย สะใจไหม กูจะแจก สะใจไหมแค่นั้นเอง ใส่หัวใจมาให้กูสิ กดถูกใจมาให้กูสิ และไอ้คนที่ยังไม่ไปสมัครเป็นสมาชิกเพจกูบ้าไม้ด่างมึงไปสมัครซะ มึงเอาเงินไปซื้อหวยแม่งสิบใบก็มึงก็หมดพันหนึ่งแล้วมึงก็ลุ้นแค่ครั้งเดียวก็จบถูกไหม แต่มึงลุ้นกับกู นะครับมึงสมัครเป็นสมาชิกในเพจ ผมขนของแม่งมาแจกให้คุณสนุกสนุกอ่ะ ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนะครับ ไม่ได้ชักจูงแม่งมาเล่นการพนันเฮี้ยหาอะไรไม่มี มีแค่ว่า ผมจะชวนพี่มาอยู่ใน family เดียวกันนะเอาเปล่า ผมจะชวนพี่ๆมาอยู่ใน family เดียวกันนะเอาเปล่า พี่ลองดูสิว่าเขาไลฟ์กันในกลุ่มอ่ะ ขายของกันนะปัจจุบันแม่งคนห้า ยี่สิบสามสิบคนเจ็ดสิบคนภาพของการที่คนแม่งลุมดูกันแม่งเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยมันหายไปไหน แต่ทำไมในเพจกูบ้าไม้ด่างเสือกมีคน เข้ามาดูเปลี่ยนกระถางโง่ๆอ่ะสามร้อยคน มึงเข้าใจคำว่าจิตวิญญาณไหมคนมันสัมผัสได้เว้ย ถูกไหมฮะ เมื่อคนมันสัมผัสได้พี่ไม่ต้องอะไรมากมายหรอกไอ้ที่แม่งแค่ขึ้นชื่ออะคาราเดชขึ้นมาแค่ขึ้นชื่อเพจกูบ้าขึ้นมาเขาก็อยากจะกดเข้ามาดูแล้ว แล้วทำไมวันๆผมถึงไอ้เหี้ยแม่งกูเอ้ยเอะอะแม่งอยากไลฟ์สดเอะอะแม่งก็อยากไลฟ์สด ก็กูก็กูก็กูหลงพวกมึงไง ผมหลงพวกพี่ๆไง ผมหลงในสังคมนี้สังคมที่มีแต่คนน่ารักอ่ะ สังคมนี้มันมีแต่คนน่ารักอ่ะไอ้เหี้ยเรื่องมันลามกูอ่ะไอ้ต้นเนี้ยกูขายได้สี่พันสมมติบางคนอาจจะบอกว่าไอ้บอยแม่งขายแพงชิบหายก็ช่างแม่งอะไรอ่ะเพราะว่าไอ้คนที่ซื้อ มันมีความสุขที่จะซื้อของกูอ่ะ แล้วกูก็มีความสุขที่จะขาย เข้าใจความหมายไหมเพราะกูไม่ได้มานั่งขายแบบนี้บ่อยๆเว้ย ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นพี่ เข้ามาอยู่ใน family เดียวกันเถอะ มาอยู่ในเพจกูบ้าไม้ด่างเถอะ มาอยู่ในจุดเริ่มต้นของการสร้างประวัติศาสตร์ของหัวใจต้นไม้ที่มีอยู่ร่วมกันที่เราคุยกันเมื่อกี้นี่ไง ให้เพจแม่งมันมีคนติดตามเป็นแสนเป็นล้านนะปัจจุบันกำลังจะติดตามถึงหมื่นคนณปัจจุบันในวันนี้เพจกำลังเพจกูบ้าไม้ด่างมีคนติดตามอยู่เกือบจะหนึ่งหมื่นคนแล้ว เก้าพัน กว่าคนเลยใช่ไหมพี่ เก้าพัน เท่าไหร่กูก็ไม่รู้กูยังไม่ทันได้ดูเพจตัวกูเองเลย ใน YouTube ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพัน กว่าคนเกือบ สองพัน คนแล้ว แล้วคนตามดูชั่วโมงของการดูแม่งจะเป็นแสนละมั้ง เกิดอะไรขึ้นกับวงการต้นไม้ทำไมพวกเราจะต้องสร้างสตอรี่แบบนี้ คุณนึกภาพออกไหม มาเกาะกลุ่มกันเยอะๆพี่มารวมอยู่กันในกลุ่มที่มันแน่นกันแบบนี้เป็นกลุ่มของคนที่บ้าจริงๆอ่ะ เป็นกลุ่มของคนที่บ้าจริงๆ ไม่ใช่กลุ่มของคนที่มาทำแค่เป็นการค้าเฉยๆมึงค้าไปด้วยแล้วมึงก็บ้าไปด้วยกับกูไง โอเคไหม โอเคไหมครับกี่คนแล้วน่ะ
สองร้อยยี่สิบคนครับตอนนี้
สุดยอด สุดยอด ผมก็คงขายแต่เพียงแค่นี้แหละตอนนี้ผมใช้พลังงานไปเยอะแล้ว ผมก็คงจะเปลี่ยนกระถางไปอีกประมาณสักสองต้น สามต้น แต่สิ่งที่มันไม่จบอยู่ตรงจุดนี้ก็คือ ผมก็ได้สร้างสตอรี่ไปพร้อมๆกันกับพี่สองร้อยกว่าคน และนี่คือคุณค่าที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผม ดินใบก้ามปูไอ้เหี้ยกูยังพาน้องๆกู ไปเอาแม่ง ไปหาแม่งแล้วเอามาทำแล้วมาขายให้พวกพี่ๆมันเป็นสตอรี่นะ บางอย่างที่มันไม่ได้มันได้ทำกับมือแล้วอะนะครับมันมีคุณค่าแบบโคตรใจหลวงมากครับ เช้านี้สรุปกูจะปิดไลฟ์โดยการที่กูกล่าวสุนทรพจน์ใช่ไหมผมไม่ได้สมัครผู้ว่า ผมไม่ได้สมัครสจสขนะมึงเหี้ย กูอยู่ในวงการต้นไม้เล็กๆวงการต้นไม้เล็กๆอยู่ในเพจกระจอกกระจอกเพจเล็กๆ แต่วันนี้มันอาจจะเล็กนะพวกมึงเพราะคนติดตามอ่ะแค่หลักหมื่นเอง แต่อนาคตนะพวกมึงที่อยู่ในนี้ทุกคนจะภูมิใจจะภาคภูมิใจมากเลยสักวันหนึ่งมีคนพูดถึงเพจกูบ้าไม้ด่างแม่งคนติดตามเป็นหลักแสนหลักล้านพวกมึงจะภูมิใจมากเลยว่าครั้งหนึ่งเนี่ยกูได้ย่างกายเข้าสู่คลื่นความถี่นี้ ย่างกายเข้าสู่ เพจนี้มาอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับการเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่และครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด สำหรับตัวผมเองนะครับ ขอบคุณมากครับคนบ้าทั้งหลายนะครับติดตามเพจกูบ้าไม้ด่าง ไปกด Subscribe นะครับในช่อง YouTube ชื่อช่องกูบ้าไม้ด่างเช่นเดียวกัน หวังว่าจะได้รับความเมตตากรุณาจากพี่ๆทั้งหมดนะครับอ่าวันนี้ขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณครับ